ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมา เปิดชุด คลัตช์ Auto นะครับหรือเพื่อเปลี่ยนลูกยางนะครับทุกคนนี่ลูกยางตัวนี้เรามาพาทุกคนมาเปลี่ยน แบบง่ายๆนะครับแบบประหยัดประหยัดนะครับทุกคน ก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนะครับทุกคนแต่ถ้าเราเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนลูกยางค่าแรงนะครับก็หลายตังค์แต่วิธีนี้นะครับก็จะเสียแค่ค่าเปลี่ยนลูกยางนะครับประเก็นไม่ต้องน้ำมันเครื่องไม่ต้องก็ จ่ายแต่ค่าแรงช่างนะครับทุกคนวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ลูกค้าได้ประหยัดต้นทุน การซ่อมรถลงไปอีกนะครับสำหรับร้านเราก็ไม่เป็นไรครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าลูกค้านะครับลูกค้าเขา งบประมาณน้อยงบประมาณมากหรือว่าบางทีก็ของที่ติดรถมาบางทีก็ดีอยู่แล้วนะครับบางที ลูกค้าเขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะทุกคนเราก็จะทำแบบนี้นะทุกคน ก็แล้วแต่นะครับร้านอื่นเขาจะอันนี้ยังไงก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละร้านนะครับไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าทำใหม่เลยก็ดีนะ ระวังประเก็นนะโลกประเก็นชุด ประเก็น ชุดอ่า กันน้ำมันอ่ะกันน้ำมันซึมขาดระวังประเก็นขาดจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ นะ อันนี้เรา หลังจากเราถอดน็อตออกแล้วนะครับทุกคนเราก็จะถอดแหวนล็อก น็อต ตัวชามหน้านะครับตัวชามคลัตช์หน้านะครับทุกคนออกซ้อออกค่อยๆซ้อออกนะครับทุกคนใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับสำหรับช่างใหม่ไม่ต้องรีบนะครับทุกคน ค่อยๆทำนะครับช่างที่ยังไม่ชำนาญก็ทำได้นะครับวิธีนี้ก็ค่อยๆทำมีแค่บล็อก บล็อกอ่า บล็อกตัวสี่ทางนะครับแล้วก็ตัว ที เบอร์แปดแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไขควงแบนแซะออกมานะครับยิงแล้วก็ยกออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์ ชุดลูกยางคลัตช์นะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการเปลี่ยน ตัว คลัตช์สามก้อน ลูกยางคลัตช์สามก้อนนะทุกคนนะ <coughs> โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะยิงให้ดูนะครับทุกคน ก็มุมนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะมุมนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะต้องขอโทษด้วยนะครับ แรงลมก็ใช้ปกตินะครับหนึ่งถึงสองก็ใช้ได้นะครับตัวน็อตขันชุด ชาม อ่าชาม คลัตช์ ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้บล็อกลมไม่ต้องใช้แรงลมแรงมากก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีตัวน็อตล็อกสปริงอยู่แล้วนะครับทุกคน นะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการที่จะเอาน็อตออกมาแล้วก็ยกออกมานะครับทุกคน อันนี้คืออาการที่เปลี่ยนเนี่ยนะครับทุกคนบอกนิดนึงคือเขาดังนะครับเขาดังก๊อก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 เนี่ยครับ ช่างใหญ่วิเคราะห์แล้วว่าน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับทุกคนเพื่อลูกค้าจะได้สบายใจว่า รถยังใหม่อยู่ ทำไม มันดังนะครับมันก็บางทีมันก็เกิดการสึกหรอหรือว่าเราวิ่งไกลน้ำมันเครื่อง อ่าร้อนมากอะไรเงี้ยเพราะตัวนี้เขาเป็นลูกยางนะทุกคนเขาเป็นลูกยางเฉยๆนะเขาเป็นลูกยาง เขาเป็นลูกยางก็อาจจะเกิดการเสียดทานหรือว่าเกิดการร้อนของน้ำมันนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนมันก็เป็นได้หลายสาเหตุนะครับ เอาเถอะว่าเราทำแล้วสบายใจยกยกแค่ถ้วย ถ้วยไม่ต้องยก ยกเฉพาะชุดคลัตช์ออกมาลูก ใช่ เอาตัวเอาในชุดคลัตช์เอาน็อตเอาน็อต น็อตขันลงไปเหมือนเดิมน็อตสามตัวน่ะขันลงไปแล้วก็จับยกขึ้น ยกได้ไหมยกเฉพาะชุดคลัตช์น่าจะยกขึ้นได้ นะเออมันไม่มีที่จับแล้วก็ขันน็อตนั่นแหละสามตัวหมุนลงไปเหมือนเดิมแล้วก็มีที่จับแล้วก็ยกขึ้น ง่ายๆนะ อืม ปะปะเก็นบ่ซอก้อนเหมือนสิขาดเด้ เอาออกมาแล้วปะเก็นซอออกได้สิขาด นั่นนะยกขึ้นยกขึ้นว่าค่อยขยับ กิ๊บเอาออกยังกิ๊บอ่ะ น็อตไอ้แหวนพับไอ้แหวนพี่พับเอาออกยัง เออเอาออกแล้วค่อยๆขยับขึ้นมาเลย เออนั่นละ เนี่ย หมูไหมเออเนี่ยมาเอามานี่ อ่ะ นี่นะครับเราก็จะเปลี่ยนอยู่ตรงคลัตช์อยู่ตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ล็อกเขาล็อกอยู่ช่วงนี้นะครับทุกคน สปริงอ่าลูกยางเขาจะอยู่ช่วงเยอะ สามตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาให้น้องแกะ เอ่อไม่ต้องไม่ต้องถอดก็ได้มั้งเนาะฟุกเนาะ ปะเก็นไม่ต้องถอดก็ได้มั้งเนาะ ปะเก็นไม่ต้องถอดก็ได้เนาะพัด แต่ว่าเวลาหนูวางก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาด เนี่ยปะเก็นตัวนี้ก็สำคัญนะทุกคนนะคอยดัก ตะกอนเศษฝุ่นต่างๆนะก็ สำคัญเหมือนกันนะทุกคนนี่นะโอเคนะครับทุกคนนี่ออกมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเปลี่ยนอ่ะ